จากพี่สายทองฮะนะคะ คุณคิวสวัสดีค่ะจากคุณใสๆนะคะคิวเพชรสวัสดีจ้าจากคุณสุนันท์นะคะพี่ พี่นางก็กอดกอดมาพี่ไอ้ก็ยิ้มแก้มปีมานะคะ อ๋อรู้แล้ว พี่พี่รับจูบพี่รับจูบน้องดีเลกใช่ไหม น้องดีเลกจุ๊บจุ๊บมาพี่ก็รับปั๊บเลยนะคว้าใส่กระเป๋าไว้เรียบร้อยดีเลกบอกว่าไม่ไม่พี่วีพี่ก็ต้องรีบล้วงออกจากกระเป๋าเลยนะน้องคิว รีบล้วงออกมาคืนให้ดีเลกนะไม่รู้ดีเลกให้ใครเนาะ ก็ส่งจุ๊บมาลอยๆพี่ก็รับบอกนั่นแล้ว การละครั้งหนึ่งสวัสดีค่ะจากคุณสุนันท์นะคะกอดกอดจากพี่นางนะคะ ลืมน้องคนนี้แล้วพี่สายทองจากใสๆนะคะ การละครั้งหนึ่งก็แอดคิวเพจทักทายกาแฟจุดพูดหนึ่งดอกแล้วก็สู้ๆจากพี่อ้ายนะคะพี่อ้ายสวัสดีค่ะจากน้องคิวนะ <laughs> น้องคิวขึ้นไลฟ์ทีไรนะคะ ขึ้นไลฟ์ทีไรน้องถังพี่ว่าน้องถังหรือน้องคิวว้าวุ่นนะพี่ว่าน้องคิวว้าวุ่นกับน้องถัง <laughs> จะบอกคุณยายเอาน้องคิวไปปล่อยวัดแล้วนะ ขอบคุณนะคะคุณสุนันท์ป๊อปคอร์นมาสองจอกนะคะ คุณสุนันท์ก็ส่งอีโมจิน่ารักน่ารักมาให้นะคะ เจ๊พรก็หัวใจบวกๆมานะคะสวัสดีทุกท่านรอบห้องนะคะจากน้องคิวนะคะน้องแมววินก็มาสองหนึ่งขอบคุณน้องแมววินนะคะ สวัสดีแมววินจากสตอรี่ข้างทางนะคะคุณปินก็ หัวใจบวกๆมานะคะ เจ๊พรหัวใจบวกๆมานะคะขอบคุณนะคะเจ๊พร น้องแมววินจากสตอรี่ข้างทางนะคะน้องคิว ไหว้ค่ะจากเจ๊พรนะคะสวัสดีครับน้องแนวสวัสดีครับ มาชมด้วยครับขอบคุณครับที่แวะมาชมมาส่งกำลังใจเนาะขอบคุณมากมายเด้อน้องแนวเด้อ น้องแนวก็กำลังกำลังใกล้แล้วนะคะใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วเห็นธง เห็นธงอยู่ไวๆแล้วเนาะน้องแนวน้องแนวเนาะ พี่สายทองฮะก็บอกไม่ลืมจ้าใสๆพี่ไม่ค่อยเห็นน้องใสไลเลยจากพี่สายทองฮะนะคะ สวัสดีเจ๊พรจากน้องแนวนะคะ สวัสดีน้องแนวจากพี่นางนะคะน้องคิวก็หัวเราะออกมานะคะน้องคิวขำอย่างเดียว สวัสดีคุณสุนันท์จากการละครั้งหนึ่งนะคะ ทักทายกาแฟจุดพลุไปหนึ่งดอกนะคะแล้วก็สู้ๆนะคะให้คุณสุนันท์เนาะ เพื่อนนัดเพื่อนนัดเพื่อนนัดคิดถึงนะเพื่อนอืมเป็นเพื่อนนัดก็เป็นพี่วีนะปีหนึ่งนะคุณนัชชานะ ก็เท่ากับพี่นางเนาะ น่าจะเท่ากับพี่นาง เจ๊พรสวัสดีค่ะจากคุณหนึ่งนะคะขอบคุณคุณหนึ่งนะคะที่ยังอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะทักทายจากคุณสตอรี่ข้างทางนะคะ พี่แนวพี่แนวค่ะจากน้องแมววินนะคะขอบคุณอิโมจิกอดๆจากพี่นางนะคะกอดพี่นางไม่อุ่นหรอกมือน้อยๆจ่อยๆนะ <laughs> แต่ก็อยากให้กอดนะพี่นางมือน้อยๆจ่อยๆพี่นางนะ <laughs> คุยไปขำไปทั้งคืนนะพี่นาง ไม่หลับไม่นอน คุณแนวสวัสดีค่ะจากใสๆนะคะ สวัสดีครับผมน้องแมววินจากพี่แนวนะคะ คุณสุนันท์สวัสดีครับจากคุณหนึ่งนะคะแอดแมววินยิ้มแล้วก็หัวเราะ กาแฟ อมยิ้มจากพี่อ้ายนะคะ พี่ใสๆค่ะจากน้องแมววินนะคะ น้องตุ๊กตา อ่าตุ๊กตาก็งอนพี่ไปคนหนึ่งแล้วใสๆ ตุ๊กบอกพี่ลืมน้อง สวัสดีค่ะน้องน้องแม่น้องหมาแมวเลิฟลี่นะคะใสใส ใสใสสวยสวัสดีครับนี่แนวปากหวานนี่นะคะเช้านี้นะใสใสได้ได้กำลัง ได้น้องแนวชมไปแล้วนะคะ ครั้งก็รอป่วนตอนขึ้นไลน์นะตอนไม่ขึ้นไลน์ก็นอนเฉยๆ เขาเรียกร้องความสนใจไงเขารู้ว่าน้องคิวนะคุยนานแล้วไม่ลงเขาก็เลย ส่วนมากจะเป็นจะเป็นช่วงจะหมดเวลานะ แต่ตามที่พี่สายตาพี่มองนะพี่ว่าน้องคิวปวดน้องทาง <laughs> พี่จะบอกยายจับน้องคิวไปปล่อยวัดนะ สวัสดีทุกท่านนะคะจากหมาแมวเลิฟลี่นะ <laughs> น้องคิวน้ำตาแตกเนาะโอ้โอ้โอ้พี่พูดเล่นพี่พูดเล่น พี่พูดเล่นไม่จับไปปล่อยวัดนะน้องคิวนะจะบอกคุณยายนะไม่ไม่ต้องจับน้องคิวไปปล่อยวัดแล้วนะ ห้องน้ำก่อนตามสบายนะคะตามสบายนะคะหมาแมว หมาแมวสวัสดีครับจากแนวนะคะสวัสดีคุณหนึ่งกัญญาจากพี่นางนะคะสวัสดีคุณแนวค่ะจากใสๆนะคะสวัสดีหมาแมวจากพี่นางนะคะสวัสดีแม่น้องจากสตอรี่ข้างทางนะคะ พี่การละครั้งหนึ่งแล้วก็ทำตาปิ้ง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 ใส่นะคะ มีรับลมคมในอะไรกันเนาะทำตาปิ้งปิ้งนะแล้วก็ไหว้แล้วก็ทำ ทำเหนื่อยแล้วก็ทำลิงนะคะ ลิงอ๋อรู้แล้วรู้แล้วเฮ้ย ลิงจักจักนะพี่อ้าย พี่อ้ายลิงจักจักรู้จักไหมพี่อ้ายลิงจักจัก น้องอเจ้าบอกว่า